มันเว้าเล่นหรือเว้าอีหลี
ว้ายฝนตก
อีหลีแล้ว
อีหลี
คุณมันน่ะปื้อ หัวสำนีพอดี
มันเบิด
นี่ค่ะปะพอเขาปั้นเรียบร้อยแล้วจริงๆอ่าน้องเชโลมาขุดมันแกวครับ สวัสดีครับ
เอาจ้า
ปลูกมันแกวกับปลูกทุเรียนครับ สลับกัน
เอามาเอาเสียมน้ำน้องเชือกอันนี้เร็ว
มัน
ดึงแล้ว
มาก้นไว้ไว้
อ่ะให้น้องเชโลก้นน้ำเต้ย สลับกันอีละเร็ว ละ ระวังตีนเจ้าของน้ำ อืม อืมขุดลงไป
ลองสับมันได้
ขุดไกลๆหัวน้ำ ไปขุดยังไกลเถอะล่ะ ขุดเข้าไปอีกเออนั่นล่ะครับ อืมเออนั่นล่ะค่อยเอาดินออกลูก เออ
เดี๋ยวเชี่ยดินให้แป๊บนึง
มีหอนมันแกวเด้อค่ะส่วนไร่สุบินเฮา เชโดกินจนว่าผักบุ้ง
เครื่อง สองอาทิตย์เลย
ร้อยเท้าผู้ใดมาแอบขโมย
ปลูกอยู่ปุ่น
ถ้าไม่ปลูกเต็มเบิดนี่ได้งั้นดอกมันหักบ่ได้หว่านได้เฮ็ด
ครับ
ร้อย
ทั่วหาแล้วเอาขึ้นใส่เบิดใส่บุกยายเบื่อของมัก
มันบ่เกิดหว่านแล้วหว่านปีนี้แล้วมันบ่เกิด
บ่มีลูกร้อยท่าตาแมวล่ะ
มันก็เป็นปีแล้วเนาะ
มันนี่นะหนึ่งแซ่บหัวบ่ใหญ่เนี่ย
อ๋อบ่ใหญ่แล้วแซ่บอ่ะ
อืมหัวใหญ่มันต้องเอาไปทอดมัน
โอ้เพีย แตกออกมานะเพีย
อู้แข็งด้วยเนี่ยก้อนหิน
ผักบุ้งแบบเฮาปลูกได้ลูกอยู่ร้อยเอ็ด มื้อนี้เฮาก็อยู่ชัยภูมิครับน้องเชโดมายามตากับยาย พุ่นมันน่ะปื้อ
อันนี้เบิดละ
หัวสำนีพอดี พอดีกิน
เริ่มทีนี้ไอ้นั่นเข่าแล้วเนี่ย
แมงบ่นะพ่อ
ถ้าบกถ้าบกเก็บอีกบ่โดนก็มันก็เข่าไปแล้วนอน
แมงลงเนาะมันสิเฒ่า
กินได้บ่
อยู่ทางเทิงคนทั้งหลายคน
เอาไปปิ้งกิน
กินได้
ต้องหัวอย่างนี้
ได้บ่ฮะ
ได้ครับ
ได้
ปิ้งย่างมัน จับนี่ไหม จับนี่กับจับนี่ หันหน้าไปทางคน
อ้อยนะ
โอ้น้องเชโดกับตา ได้มัน
เบลอเลย
เบลอเลยครับ
ต้นเดียว
<laughs> นักนัก
หนัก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 ได้หลายกิโล
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุมทุกคนค่ะมื้อนี้เนาะมีโอกาสได้มายามบ้านกันเลย ฟังกันเลยว่าสิเฮ็ดเมนูขนมไข่เต่าให้เด็กๆกินกันค่ะ
เดี๋ยวมาฟังกัน
เออเพิ่งเปิดน่ะจะซื้อยำไหนเนาะพ่อ
น้องก็ซื้อฟังหันเนี่ย
อีช่องที่เก้าเตี้ยเบิ้งแล้วมันออกมา
เฮ็ดหยังน่ะ
ขนม
เขาเนื้อหนังดีเตี้ย
ขนมแบบก้อนๆกรอบๆนะเอามันเฮ็ดไหมยาย
เขาเนื้อหนังดีเตี้ย
บ่
ก้อนกลมๆเขาเอิ้นไข่เต่าอะนะไข่เต่าไข่หงส์
หนังมันดีช่องเก้าไม่ได้ดีช่อง
ไข่นกกระทาแล้วแต่สิเอิ้น
ช่องขอ
ถามเนี่ยว่าเขาไหม
ปั้นแต่แป้ง
จ้าปั้นใส่แป้ง
ถามเขาถามพ่อมึงหนังดี
แล้วกะทิ
แม่
ป่ะ
อันวัตถุดิบก็มีอันนี้เนาะค่ะกะทิ
แม่ พ่อเยี่ยมที่ถามหาพ่อ
น้ำตาลทราย
เขาหนังดีเตี้ย
บ่
เอามึงก็หนังดีด้วยนะ
ก็เบิ้งหนังเนาะเบิ้งหนังดีเนาะ
โอ้หนังดีนั่น
ผู้ใดที่หยิบถือควยแตกฮะ
แต่ก็แกะไม่ได้
เห็นไหมน่ะน่ะ
ไอเต้เปิดดู
ไอ้เบลสวัสดิ์มึงเนาะ
แต่ขอลอยก่อนสิบสตางค์
มัน
ใส่ถุงมือ
เออเต็มตาได้อีกว่าน่ะมีน้อยนะ
ใส่
ส่งแป้งให้มันเข้ากันก่อนเตะ
เนี่ย
เอาเปลือกก่อนเด้อ
จำชื่อว่าอะไรเนาะจำชื่อได้ว่าพ่อใหญ่หวีผม
ซื้อหยัง
ค่อยเติมไป
แล้วก็
ใคร
นวดให้มันเข้ากันไหมเหรอ
ซื้อหยังถามเยอะ
มา
ใคร
เดี๋ยวป้าเดี๋ยวไอ้นวดเองตรงเนี้ยเดี๋ยวถ้าถ้าปั้นลูก
พ่อใหญ่ซื้อหยัง
ครับ
มันที่เปื้อนมือถ้าปั้นมันจังบ่เปื้อน
ถามว่าพ่อใหญ่ซื้อหยัง
ชื่อว่าพ่อเฒ่า
เมียวก็บ่ถ้ากินขนมไข่เต่าก่อน
พ่อเฒ่าย้ายเฒ่า
สิ
มัน
แป้ง
แป้ง
หมดได้
อันไหน
สาลี
เออ
แป้งสาลี
เทใส่ครับ พอยัง
อ่ะพอ
แป้งมันเอาใส่บ่
ครับครับ
อะไรชี
เอา
ชีส ชีสบอล ชีสบอล
เอาพี่ละอ่ะอ่ะอ่ะ
ต้องยังยัง
เอ้ยอ่ะ
แล้วน้ำมันหมู
กะก้อนซ้ำเนี่ย
ขนมไข่เต่าแบบชีสบอล
โอ้ยแซ่บ
ชีสบอล
เจ้าถักกินโลด
ชีสบอล
ที่เฝ้าไป
ใช่น่ะ
ลูกญี่ปุ่นล่ะ
ฮะ
นี่
กับแม่
แล้วตักน้ำมันเขา
ลูกอยู่อันในบ้านผู้เดียวลูกมันความไปใส่ปุ่น
เอามันมาเล่นน้ำเปียงน้ำโมเปียง
อ๋อ
เอานิ้วเอาไปล้องทอดเบิ้งมันมันค่ะปะเพราะเขาปั้นเรียบร้อยแล้วจริงๆก็ต้องปั้นให้มันทอๆกันแล้วเนาะแต่ว่าอันนี้เขาปั้นกินให้สู้เด็กน้อยกินซื่อๆจ้ะ ก็บ่ได้เน้นหน้าตารูปร่างสวยงามปานใดเพราะว่าเด็กน้อยมันเฮ็ดกินเอง ถ้าปั้นขายก็ต้องสวยกว่านี้ต้องลูกเท่าๆกันประมาณนี้นี่ ต้องกะให้ถูก อ่ารอแป๊บนึงนะจ้านจะได้กินแล้วเอาลง
วารุดันตำเอ็ด เอาลงเลยนะ
ปั้นหัวใจ
ทันได้หอน
อืมฮอนพอดีอยู่
ปั้นไข่บอล
เพราะว่าเขาไม่เน้นไฟแรงเนาะ
แล้วใครเคยปั้นไข่บอล ไอเต้เอานี่ไปปั้นไหมแม่ แล้วพวกเราอยากกินตัวอะไรเราก็เห็น
พอก่อน สีก็หนีออกจากนี่จ้ะล่ะ
เออมันจิเปิดไปนั่น
อะไรพี่จะทำป๊อกยิกหัวใจ
เออผมกินหัวใจด้วย
โอเคหาอย่างมาทอดเอา
ต้องให้จับไปเลย ไปจำไปแล้วติ
ไอ้จ่าไปแล้ว เคลียร์เลย
เดี๋ยวจังคนก็ได้เนาะ
ไว้มันแตกก็นะ
มันจังสิบ่ติดกัน
ไม่ของกูยังอ่ะ ไปเกี่ยว
หืม
ไปแล้ว เว้ยทุกคนฝนตก
อีหลีบ่แล้วเนี่ย
เว้ยฝนตก
มันมันเว้าเล่นหรือเว้าอีหลี
เว้ยฝนตกอี
อีหลีแล้ว
หลีบอก อีหลีฝนตก ฝนตก ฝนตกเอาไปทอด
ตายขนมไข่เต่าข่อยสุกบ่เนาะฝนมาก่อน
แมว เอาขนมไข่เต่าลูกบองมองอาเคย
เออเดี๋ยวจะทอดฝนมาอยู่
ขนมไข่เต่า
จานจะได้ละจาน
เอาผ้าเข้าบ้านแม่
นี่ไอ้เต้
ซ้ำนี่บ่
อร่อยค่ะ
ถ่ายโคตรเร็วอ่ะ
แซ่บบ่อยฝัน
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่ก็กินคือบ่แซ่บ <laughs> ก็กินก็จำใจกินนะ
นางงอมเลย
เนี่ยตัวเนี่ยอยากสนใจตัวเนี้ยเนาะตัวปลาตั้งโกนะ
งั้น
ออกมาไหม
รูปรูปแบบไหม
ไอ้เวอร์ไปเดี๋ยวก็
อุ้ยคูมะค่ะ ให้น้องเชโลบ้างนะน้องเชโลมาคูมะน้องเชโลบ้างคูมะ
โม
โอ้
บ้างคูมะแม่ มีคูมะ
สวยจังเลย
ง่วงเกิด
ฮะว่าสัน
โอ้โหสัตว์
บ่เห็นหนา
อันนี้เด้หน้ามันน่ะ
ไม่กวาดละ นี่ไง
อืม
นี่เด้นี่เด้
แซ่บ
นี่เด้หน้ามันน่ะ
เชโล
ตามันดี
หน้ามัน โอ้ยใส่ใจอะ
นี่เหรอมาใส่ไปเยอะ
ใส่กวาด
เป็นคูมะ original
มองเชโลตัวใดเป็นตัวใดเนี่ย
เอา เอากินกิน
หมดแล้ว
มันลงมันลงไปอันเนี้ยมันได้ห่างอ่ะ
ฮ้อนเอาไว้
นี่โอ้